สวัสดีครับผมพีรบูลนะครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ isuzu สาขาสุวินทวงศ์หนองจอกนะครับ นี่คือรถ MU-X รุ่นล่าสุดนะครับปี 2023 นะครับ มีคนมาถามว่ารถรุ่นนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับโมเดลปี 2023 สิ่งแรกที่เห็นนะครับคือกระจังหน้าได้เปลี่ยนสีไปแล้วนะครับเดิมจะเป็นสีโครเมียมแบบวิ้งวับวิ้งวับนะฮะทีนี้เขาจะเป็นสีแบบ ผสมผสานออกแบบด้านๆนิดหนึ่งนะครับสีเทาด้านๆนะครับรวมถึงบริเวณขอบใต้ไฟหน้านะครับ จะเป็นสีตัวเดียวกันนะครับผมส่วนรูปทรงทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับผมต่อมาด้านข้างนะครับตัวนี้ครับที่เปลี่ยนไปก็อีกอย่างก็คือลายของล้อแม็กนะครับทำให้ดูเรียบหรู แล้วก็สปอร์ตไปในตัวนะครับลายล้อแม็กลายนี้นะครับ ลดการเขาเรียกว่าอากาศหมุนวนในล้อแม็กได้นะครับสำหรับลายล้อแม็กแบบนี้นะครับทีนี้มาอีกส่วนสำคัญเลยที่มีการเปลี่ยนไปก็คือด้านท้ายนะครับได้เพิ่มขึ้นมา คือ ฝาท้ายแบบ step sensor สังเกตมันจะมีเซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งรุ่นที่มี step sensor มันก็จะมีอยู่ประมาณ 4 รุ่นใหญ่ๆนะครับคือรุ่น Ultimate ก็จะมี 3,000 แล้วก็ 3,000 แบบ 4x4 แล้วก็มี Ultimate 1,900 แล้วก็ตัว Elegant นะครับ Elegant ก็จะมี 1,900 และ 3,000 ส่วน Active นี้จะไม่มีระบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวโทษนะครับตัว Elegant และก็ Active จะไม่มีระบบฝาท้ายแบบ Step Sensor นะครับผมนะฮะตัวนี้การทำงานของเขาก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวิธีการทำงานของ Step Sensor ด้านฝาท้ายนะครับทีนี้มาดูด้านในของตัวรถเรานะครับ ต่อมานะครับด้านในสิ่งที่เปลี่ยนไปสังเกตชัดๆเลยครับคือสีของหนังที่มาหุ้มเบาะนะครับเป็นสีแบบแมคเคียโต้สีของกาแฟนะครับผมตัวนี้จะมีทั้งบริเวณที่เป็นหนังหมดรวมถึงคอนโซลแผงด้านข้างประตูนะครับที่บุนุ่มนี้ก็จะเป็นหนังแบบสีแมคเคียโต้ทั้งหมดนะครับนี่คือหลักๆที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสังเกตอีกอย่างนึงคือสีบริเวณนี้เดิมมันจะเป็นสีส้มออกทองๆนะครับผมตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนสีให้มัน soft ตาลงนะครับเพื่อลดการสะท้อนที่เข้าตานะครับทำให้ดูหรูหรานะครับดูแล้วแบบ เพลิดเพลินใจเวลาขับขี่นะครับสีตัวนี้ในการออกแบบมานี่ก็คือจุดที่เปลี่ยนแปลงไปสำหรับ MU-X ปี 2023 นะครับผมนะฮะ สาระดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็คลิปดีๆอย่างนี้จะมีอีกนะครับผมยังไงก็โปรดติดตามแล้วกันครับผมพีรบูลวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ